การที่เรานะคะให้คาถาก่อน ให้คาถามาดามก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่อง เวลา mindset นะ เอมจะให้ mindset ที่สำคัญกับทุกคนในการหาแฟนต่างชาติ หรือในการที่เราตั้งหน้าตั้งตาจะหาแฟนแล้ว อันที่หนึ่งคือบอกกับตัวเองเสมอค่ะว่าใครเจอฉันคือโคตรโชคดี บอกกับตัวเองแบบนี้ค่ะ มาดามลองพิมพ์มาเลยว่าใครเจอฉันคือโคตรโชคดี ให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณอ่ะมันพิเศษ เวลาที่คุณใส่ mindset แบบนี้นะคะ ลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณอ่ะ อันนี้เอมจะพูดเรื่องที่มันแบบซับซ้อนนิดนึงสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ คุณอาจจะยังไม่ได้รู้เรื่องของ mindset เรื่องของแรงดึงดูดเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ แต่เอมจะบอกว่าให้คุณลองพูดตามที่เอมบอก พิมพ์มาเลยว่าใครเจอฉันคือโคตรโชคดีนะคะ บอกกับตัวเองแบบนี้เสมอๆ คุณเชื่อไหมเวลาที่คุณบอกแบบนี้เรื่อยๆ ซ้ำๆ ย้ำๆ เรื่อยๆ มันจะลงไปอยู่ในจิตใต้สำนึก คือจิตใต้สำนึกนี้นะคะ มันคือทางวิทยาศาสตร์ ขณะที่เอมเรียนพยาบาลเรียนวิทยาศาสตร์ มันก็จะมีจิตใต้สำนึก จิตสำนึก จิตเหนือสำนึก เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ mindset แบบนี้ให้กับตัวเอง คือใครเจอฉันคือโคตรโชคดี มันจะกลายเป็นว่าคนที่เข้ามาหาคุณนะคะ คนนั้นก็จะโชคดี แล้วก็จะนำพาคนดีๆมาสู่คุณค่ะ อันนี้คือ mindset ข้อแรกก่อนที่เราจะเข้าไปในนั้นนะคะ สนใจหนุ่มแคนาดาต้องทำยังไงนะคะ หนุ่มแคนาดาตอนนี้ยังโสด หัวใจยังว่าง หน้าตาตะมุตะมิตาสีฟ้า น่ารักมากๆเลยค่ะมาดาม ทักหาเอมทุกวัน แล้วก็บอกว่าตอนนี้นะ มีใครสนใจฉันบ้าง ถ้าเขาไม่ได้เข้ามาดูนะคะ เขาก็จะแคปหน้า เอ่อ เอมก็จะแคปหน้าจอว่าอันนี้นะ วันนี้รูปเธอเนี่ย แอดมินส่งมาให้ฉัน มีคนสนใจเธอเท่านี้ ถ้าเธอว่างเธอก็เข้าไปดูนะคะ เขาก็จะแบบว่า เอ่อ อยากอัปเดตเรื่องราวว่ามีใครชอบเขาบ้าง แรกๆเขาตกใจมากเลยนะ ไม่กล้าที่จะนำเสนอตัวเอง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะกลัวว่าจะไม่มีใครชอบ กลัวว่าจะไม่มีใครคอมเมนต์เขาสักคน ช่วงแรกที่เอมคอมเมนต์นะคะ โพสต์เขาไปอ่ะ เขาแบบเครียดมาก ทุกคนเชื่อไหม เขาส่งข้อความมาหาเอมทุกวันนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจรัวๆ ทุกคนพิมพ์แล้วเนาะ ใครเจอฉันคือโคตรโชคดี มาดามจะได้โชคดีจริงๆ เดี๋ยววันหลังนะคะ เอมจะมาพูดในเรื่องของกฎแรงดึงดูดกับความรักให้กับมาดามฟัง อันนี้สามารถใช้ได้จริง ใช้แล้วได้ผล คือมันเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ เอ่อ คือทุกคนทำได้อะไม่ต้องใช้แบบทักษะหรืออะไรแบบเยอะแยะเลยค่ะ แค่วันนี้คุณใส่ชุดข้อมูลอันนี้ค่ะ ให้กับตัวเองก่อน แล้วก็ชุดข้อมูลอันที่สองนะคะ มาดามเตรียมตัวเลยคือ ก่อนเราจะไปเข้าเรื่องนะ ใครที่อยู่กับคุณนะคะ ใครที่อยู่กับคุณหรือคุยกับคุณตอนนี้ คือโชคดี ใครที่ได้คุณเป็นแฟนนั่นแหละ คือโคตรโชคดี พิมพ์มาเลยว่าใครได้ฉันเป็นแฟนน่ะแม่งโคตรโชคดีเลย ให้เราใส่สิ่งดีๆให้กับตัวเอง ใครได้ฉันเป็นแฟนนะ โคตรโชคดีเลยค่ะ มาดามพิมพ์ไปเลยค่ะว่าใครได้คุณเป็นแฟนโคตรโชคดี Mindset อันที่สองนะคะ มาดามพรหมเทพบอกว่าคงไม่มีวาสนา นี่ <laughs> มาดามค่ะ นี่เรามาในเรื่อง advance อยู่นะคะ เอมกำลังใส่ mindset ให้กับทุกคน คือถ้าเราคิดว่าเราอะ ไม่มีวาสนา เราแบบไม่มีโอกาส สมองของเราอะมันจะบล็อก แล้วมันจะไม่คิดต่อ มันจะไม่หาทางให้กับเรา แต่ถ้าเราบอกว่าไม่ฉันอะคู่ควรสิวะกับสิ่งเนี้ย คือใครได้ฉันเป็นแฟนโคตรโชคดีเลย คุณจะรู้ว่าคุณน่ะเริ่มมีพลังมากขึ้น คุณจะมีเป้าหมาย แล้วคุณจะมี power ตัวคุณมันก็จะออร่าค่ะ แล้วทีเนี้ยคุณจะดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามา ถ้าพูดในเรื่องของแรงดึงดูดนะคะมาดาม เพราะฉะนั้นชีวิตเราทุกคนน่ะ เราใช้กฎแรงดึงดูดในชีวิตนะคะเป็นประจำอยู่แล้ว เพียงแต่ทีเนี้ยมันจะให้ผลลัพธ์สองแง่สองง่ามสองทาง ถ้าคุณพูดในสิ่งที่ดีโปรแกรมตัวเองให้ดี คุณก็จะได้ในสิ่งนั้น แต่ถ้าคุณพูดในสิ่งที่ไม่ดี มันจะได้สิ่งนั้น จิตใต้สำนึกเรานะ ไม่รู้หรอกว่า อันไหนคือสิ่งที่ถูก อันไหนคือสิ่งที่ผิด แต่ถ้าคุณปรารถนาหรือคุณสั่งจิตแบบนั้นนะคะ คุณจะได้แบบนั้นทันที เพราะฉะนั้นน่ะ วันนี้เอมก็เลยเริ่มต้นเลยให้มาดามสั่ง mindset ให้กับตัวเอง พูดทุกวัน อาบน้ำแต่งหน้าก็พูด เอ้ย ทำไมฉันแบบ ใครเจอฉันแม่งโคตรโชคดีอ่ะ ใครอยู่กับฉันก็โชคดีอ่ะ ใครมีฉันเป็นแฟนโคตรโชคดีอ่ะ ฉันดีขนาดนี้ อะไรประมาณนี้ค่ะ ใส่เรื่องราวให้กับตัวเองนะคะ ใครได้ฉันเป็นแฟนโคตรโชคดี เยี่ยมมากเลยค่ะมาดาม ข้อที่สามนะคะ เจอใคร ก็ไม่ดีเท่ากับเจอฉัน เจอใครก็ไม่ดีเท่ากับเจอฉัน mindset ข้อนี้นะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึกเห็นค่าในตัวเองขึ้นมา แล้วจะรู้ว่า เฮ้ย ฉันเนี่ย มันก็ไม่ได้ด้อยค่าไปกว่าใครนะ ฉันก็ไม่ได้ต่ำต้อยไปกว่าใครนะ เอมจะบอกเลยว่าไม่มีใครต่ำต้อยด้อยค่ากว่าใครค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะ มันอยู่ที่ว่าเราคิดว่า เราด้อยค่า เราไม่มีค่า มันอยู่ที่ความคิดของเราทั้งนั้น แต่ถ้าวันนี้เราเริ่มใส่ความคิดนะคะ ให้กับตัวเอง แบบนี้ความคิดที่เป็นบวก ความคิดที่ positive มันจะเป็นทางลัดให้คุณประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ เจอใครก็ไม่ดีเท่ากับเจอฉันค่ะ มาดามเอมี่บอกเยี่ยมมาก